สวัสดีค่ะพิงพลอยนะคะ วันนี้ก็แบบว่าตัวอาจจะไม่ได้แต่งมาก แต่ว่าเรามีหัวที่เป็นมิกกี้
สำคัญเลยครับคนนี้ฮะตื่นเต้นมาก
มาดู Disney on Ice ค่ะ
เราอยู่ที่งาน Disney on Ice ค่ะ เป็นครั้งที่สองค่ะใช่ที่มาแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นแล้วก็คือเด็กๆน่ารักมากแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงกันหมดเลยอยากแต่งแบบน้องนะแต่ว่าจะไม่มีจริงๆอยากให้ทุกคนมานะอยากให้ทุกคนมาย้อนไปในวัยเด็กเนาะคือตอนเด็กอะเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่ได้มาเนาะแต่ว่าเรามาได้ในตอนวัยนี้เหมือนพิงพลอยที่ได้มาในตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนสานฝันในวัยเด็กด้วยก็อยากให้ทุกคนมาค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าคือปีนี้เป็นธีมแบบ Find Your Hero ด้วยก็จะได้เห็นฮีโร่ของทุกคนด้วย
เอลซ่า
มิกกี้เมาส์ครับ
เด็กๆเฝ้ารอวันนี้มามากเลยเพราะว่าครั้งก่อนเราไปวันแถลงข่าวเปิดตัวใช่ไหมคะแล้วก็น้องเลน่าก็จะแบบเมื่อไหร่จะถึงมามี
ตื่นเต้นมากครับเลน่าตื่นเต้นมากใช่ครับ
ตื่นเต้นมากเตรียมตัวทุกวันเลยค่ะอุ้ยเด็กๆน่าน่ารักมากเลยค่ะเด็กๆใส่ชุดตามแบบว่าดิสนีย์ทุกตัวเลยอะค่ะดีใจค่ะ
สนุกไหมครับสนุกไหม
ค่ะ
สนุกมากครับ
สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะก็แฟนดิสนีย์ห้ามพลาดเลยนะคะพิงพลอยก็ไม่พลาดเลยถ้าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาชมนะคะ ก็มาชมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาเลยนะคะ มาซื้อบัตรดูกันเยอะๆนะคะ
เพื่อนๆครับมาดูกันเยอะๆนะครับ